สวัสดีครับ พบกับดวง 1 นาทีกับ Dr.Thames The Tarot Card นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 12-18 ธันวาคม 2564 นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง คลิปอาจจะมาช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม สัปดาห์นี้นะครับ ก็อากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เราจะมาเริ่มกันนะครับผมสำหรับคลิปของชาววันศุกร์และชาววันเสาร์เดี๋ยวมาเริ่มชาววันศุกร์ก่อนนะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพจ TikTok IG พิมพ์คำว่า Dr.Thames นะครับ dr จุดวรรค THAMS แล้วก็วรรค TAROT แล้วก็วรรค CARD นะครับ Tarot Card นะครับผมทุกช่องทางเลย หรือ Search ใน Google ก็จะขึ้นทุกลิงก์เลยนะครับ ตั้งจิตไปพร้อมกันนะ สื่อมาที่มือผมครับ ดูซิว่าชาววันศุกร์จะเป็นยังไงบ้างสัปดาห์นี้ ช่วงนี้ใจอยากจะหาเงินเยอะๆเนาะชาววันศุกร์นี่เรื่องการเงินการลงทุนคิดเรื่องการเงิน แบกภาระแบกทุกอย่างอุปสรรคอาจจะเยอะหน่อยแต่คุณต้องมีกำลังใจนะคุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันช้าจังเลยกว่าจะได้เงินมาในช่วงนี้มันเป็นธรรมดาทั้งเศรษฐกิจทั้งอะไรทำใจนิดหนึ่งนะอาจจะโอนช้าจ่ายช้าก็รอกันนิดหนึ่งแต่ จะมีการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จนะ คุณไม่ต้องกลัวว่าเงินที่คุณจะหาคุณจะได้ไหมเนี่ยไพ่ The World หมายถึงว่าการงานการเงินชีวิตความรักนะครับหรือถ้ามีโอกาสหรือทำอะไรจะได้รับโอกาสสิทธิพิเศษได้สิทธิพิเศษอะไรบางอย่างและสามารถได้รับสิทธิพิเศษจากทางผู้ใหญ่ด้วยใช้คำนี้ทุกอย่างจะราบรื่นนะชาววันศุกร์สัปดาห์นี้ดูชาววันเสาร์สิเป็นยังไงบ้าง ชาววันเสาร์มีแค่เรื่องเดียว เรื่องคิดไม่ตกกังวลใจ mental health ก็ได้นะอาจจะความเครียดอาจจะทำให้เราจิตตกใจเย็นๆการทะเลาะวิวาทการมีปากเสียง ให้ใจเย็นหน่อยชาววันเสาร์นะคุณจะหัวร้อนเพราะทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามคาดมันไม่เป็นไปตามแผนแต่ค่อยๆแก้นะครับให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของคนรักที่จะเกี่ยวข้องกันในชีวิตมีเกณฑ์ต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงานหรือโยกย้ายอะไรบางอย่าง 99.99% ในสัปดาห์นี้และผู้ชายคนนี้เป็นคนมีเจ้าของหรือเป็นพ่อม่ายที่จะเกี่ยวข้องด้วยนะกันในชีวิตแต่ทั้งหมดทั้งมวลปัญหาทุกอย่าง The Sun ครับคือไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับ The Tarot การงานการเงินชีวิตความรักอะไรที่ติดขัดทุกอย่างจะราบรื่นยินดีด้วยครับสำหรับชาววันเสาร์